กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องบอสบิ๊กเดือดไม่ทนสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกาได้ออกมาพูดในส่วนของทางไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะแล้วทางเพจหลายเพจก็ได้พูดถึงเรื่องดราม่านี้ทันทีพี่น้อง อย่างเช่นในส่วนของทางเพจแซบบันเทิงเพิ่นกาได้โพสต์ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เตือนทางฝั่งแม่ ให้ระวังการไลฟ์สดถ่ายคลิปลูก ควร save กว่านี้ อย่าให้พลาดบ่อย หลังน้องนาริตะไลฟ์สดกับแม่ แล้วนั่งไม่ระวัง เห็นจุดๆๆซึ่งในไลฟ์สดทางแม่ก็พยายามบอกลูกว่าให้นั่งดีๆ และเอาหมอนมาปิด แต่ตามประสาก็ลุกขยับไปมาทำให้มีบางจังหวะ เห็นกกน นั่นแหละพี่น้อง ทางพ่อจึงออกมาเตือน อย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่ยอดวิวเกินไปว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนของเพจเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจสบายดีแซบเพิ่นก็ได้โพสต์คือกันพี่น้อง เรื่องดราม่านี้เพิ่นบอกว่าบอสบิ๊กไม่กลัวดราม่าโวยไปหนึ่งกลุ่มหลังพอพอถ่ายคลิปไม่ระวัง จนมีภาพไม่เหมาะสมนั่นแหละพี่น้องทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฟาดเดือดถึงเรื่องนี้ทันทีเพิ่นก็บอกว่า ลูกฉันทั้งคนอย่าเฮ็ดไปทั่ว หลายเด้อมันหลายเทื่อแล้ว ลั่นลูกฉันทั้งคนอย่าพลาดบ่อย มันเป็นลูกฉันนะทำดีๆ ประมาณนี้พี่น้องเพิ่นก็บอกว่ามันหลายเทื่อแล้ว นั่นล่ะพี่น้องมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกาได้ตำหนิถึงคุณแพรวพราวว่าเหตุใดถึงไม่รู้จัก save ลูกตัวเอง ไม่เพียงแค่แม่ รวมทั้งอีป้าด้วย ไม่เคย save น้องตอนไลฟ์สดเลยโผล่หลายครั้งแล้วเป็นครั้งที่100แล้วทาง FC ว่าพี่น้อง นี่หรอที่บอกว่า ป้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นอย่างดี มันเป็นแบบนี้หรอที่เขาบอกว่าเลี้ยงเป็นอย่างดี มันขัดกับการกระทำอีหลีว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องทาง FC คอมเมนต์ชาวเน็ตเพิ่นกะเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง หลายคนหลายท่านบ่พอใจเนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ป้าไม่เคยสอนอะไรให้หลานเลย ห่วงแต่เงิน บางท่านก็บอกว่า เหตุใดถึงไม่เคยใส่ใจอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งป้า ทางคนเป็นพ่อเขาจะเดือดมันก็ไม่แปลกว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้คือกันว่า น้องเขาก็ใส่แพมเพิร์สหาแต่เรื่องที่จะว่าเขานั่นแหละตำหนิเขาทุกเรื่อง มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น คนเป็นแม่ เขากะห่วงลูกเขาอยู่แล้ว เขากะเซฟลูกเขาอยู่แล้ว เขาคงดูแล้วแหละว่าสิ่งไหนควร สิ่งไหนไม่ควรออกสื่อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ทาง FC อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า อิหยังกะหาแต่เรื่องตำหนิเขา อิหยังกะว่าให้แต่เขา ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของทาง FC บอสบิ๊กก็เดือดไปตามๆกันพี่น้อง บ่พอใจเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์ก็เว้าถึงเรื่องนี้อีกพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเซฟลูกเซฟหลาน แต่ก็ยังมีดราม่าแล้วก็พูดถึงเรื่องอาหารการกินของน้องๆนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเบิ่งมาโดนแล้ว ขอเว้าแหน่เถาะ อาหารผู้ใหญ่นี่เลิศคัก แต่อาหารน้องๆไม่เคยเห็นเลย บ่เคยเห็นแนวกินที่เลิศคือจั่งของผู้ใหญ่เลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันนี้เห็นด้วยจริงๆ เห็นผัดไข่บ่อยมาก แล้วคลิปที่ลงส่วนมากก็ลงแค่คลิปน้องไปโรงเรียนประมาณนี้พี่น้อง ทาง FC เพิ่นก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้ว่าบ่สมควรที่สิให้เกิดขึ้น คนเป็นแม่หรือในส่วนของทางป้า ก็สมควรที่จะเซฟน้องๆด้วยประมาณนี้พี่น้อง แต่ในส่วนของความเห็นของฝั่ง FC ทางแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าก็บ่เห็นมีอิหยังเสียหาย แม่เขากะเช็ค แม่เขากะตรวจแล้ว เขาถึงลงได้ประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า